ต่อไปจะได้แสดงพระธรรมเทศนา คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ในการอบรมจิตของตน ให้สงบเป็นสมาธิ เพื่อเป็นฐานที่เกิดของปัญญา วันนี้จะได้แสดงธรรมะ ข้อหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเรื่องความไม่ประมาท คำว่าไม่ประมาทได้แก่ความมีสติ ความไม่เผลอ ความมีสติที่ไม่เผลอ ให้ใจไปคิดเรื่องราวต่างๆหรือ ปล่อยให้ใจปล่อยให้กิเลสครอบงำจิตใจ เพลิดเพลินกับ อารมณ์ต่างๆอันเป็นกิเลส ไม่มีสติเป็นเครื่องยับยั้ง เป็นความประมาท โดยใจความ ก็คือปล่อยใจให้กำหนัด ปล่อยใจให้ขัดเคือง ปล่อยใจให้รุ่มหลง ปล่อยใจให้มัวเมา ตรงกันข้ามกับความไม่ประมาทคือความมีสติ ได้แก่ระวังใจไม่ให้กำหนัด ระวังใจไม่ให้ขัดเคือง ระวังใจไม่ให้ลุ่มหลง ระวังใจไม่ให้มัวเมา ความจริงธรรมะ <coughs> ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ยกขึ้นมาเทศนาบ่อยๆ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ ก็เกี่ยวกับความไม่ประมาท ความอดทน ความเพียร ความมีสติปัญญาเหล่านี้เฉพาะอย่างยิ่งความไม่ประมาท เป็นธรรมะรวมธรรมทั้งหมด ให้รวมลงอยู่ในความไม่ประมาท เหมือนดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเปรียบเทียบ ว่า ในป่า อันเป็นที่อยู่ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ที่สัญจรไปมา มีรอยเท้าช้าง เป็นรอยเท้าใหญ่ที่สุด ถ้าเอารอยเท้าสัตว์อื่น มาวัดแล้วก็จะรวมลงอยู่ในรอยเท้าช้างหมด ธรรมะของพระพุทธองค์ก็เช่นเดียวกัน รวมลงอยู่ในความไม่ประมาท จะยากก็ตาม ง่ายก็ตาม หรือจะเป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา ก็ไม่เมื่อไม่ประมาทแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ แต่ถ้าหากว่า มีจิตใจประมาทแล้วแม้ถึงรู้ ได้เรียนเรื่องศีลรู้ดีแล้ว เรียนเรื่องจิตรู้ดีแล้ว เรียนเรื่องปัญญาพิจารณาให้เห็น เข้าใจดีแล้วแต่เมื่อประมาทแล้ว ก็จะไม่สามารถปฏิบัติธรรมะอะไรได้ จิตของบุคคลที่ประมาท ก็คือไปเพลิดเพลินมัวเมา ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และมองเห็นสิ่งที่รู้แล้ว สิ่งที่ว่าทำไม่ยากนั้น ก็รอผัดวันประกันพรุ่ง วันนั้นบ้างวันนี้บ้าง เหล่านี้เป็นต้น ธรรมะคือความไม่ประมาท จึงเป็นธรรมที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน จึงได้ทรงแสดงธรรมเรื่องความไม่ประมาท โดยประกาศว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด กล่าวคำนี้ เป็นคำสุดท้าย และไม่ได้ตรัสพระธรรมเทศนาอะไรอีกเลย ดับขันธปรินิพพาน ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยธรรมะคือความไม่ประมาท เป็นโอวาท เป็นพระธรรมเทศนา เป็นคำสอน ของพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ผู้บำเพ็ญเพียร บารมีจนครบบริบูรณ์ จนได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุดท้าย กล่าวสอนสรุป ถึงความไม่ประมาทเป็นวาระสุดท้าย ของพระองค์แล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อมาตีความหรือพิจารณาดู ถึงความประมาทความไม่ประมาทแล้ว ตามในพุทธภาษิตปมาโดมัจจุโดปดัง ความประมาท คนประมาทแล้วเหมือนคนตายแล้ว อัปปมาโดอมตังปดัง ผู้ไม่ประมาทเหมือนคนไม่ตาย ท่านเปรียบเทียบคนผู้ประมาทเหมือนคนตายคือหมายความว่าคนตายนั้น ไม่ทำอะไรอีกแล้ว ไม่พูดไม่คิดไม่มีกิริยา ต่างๆนอนอยู่เฉยๆแล้วก็เน่าเปื่อยไปสลายไป ท่านมาเปรียบเทียบว่าคนผู้ประมาทเหมือนคนตาย คือถึงแม้จะมีสรีระร่างกายยังหนุ่มยังแข็งแรง ยังเดินได้วิ่งได้มีสติปัญญาว่องไว มีความสามารถ แต่ถ้าหากว่าประมาทแล้ว ก็ไม่ทำอะไร คือไม่ปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นทุกข์ อยู่กับความสุขที่พึงได้พึงถึงอยู่อย่างนั้น ไม่ทำอะไรให้เกิดขึ้นเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและส่วนรวม ก็เหมือนกับว่า เปรียบเหมือนคนตาย หรือเหมือนกับไม้ท่อนหนึ่ง ที่ไม่มีใครเขาเอาไปทำอะไรแล้ว เช่นไม้ผุ ไม้ที่ไม่มีแก่น เผาไฟก็ไม่มีถ่าน เอาไปทำอะไรก็ไม่เป็นหลักที่มั่นคง ถูกเขาทอดทิ้งไว้ ไม้นั้นจึงเหมือนไม่มีประโยชน์แล้ว คนผู้ประมาทก็เช่นเดียวกัน ท่านจึงเปรียบเทียบเหมือนว่าคนตายแล้ว คือยังไม่ตายแต่ไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ขึ้น ไม่มีคุณอะไรขึ้น ไม่แสวงหาศีลสมาธิปัญญา ไม่ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ไม่แสวงหา ศีลธรรมไม่แสวงหามรรคผลนิพพาน ทั้งๆที่มีความสามารถอยู่ ก็ไม่แสวงหาอะไร ท่านจึงเรียกคนเหล่านี้ว่าประมาท ชาติหนึ่งที่เกิดมา สมมติว่าอายุ70ปีแล้วตาย ช่วง70ปีที่เกิดมานี้ ก็มิใช่ว่าจะน้อยวันทีเดียว มีวันเป็นอันมาก ในจำนวน70ปีนี้ เพราะปีหนึ่ง300กว่าวัน360กว่าวัน70ปีเป็นจำนวนวันมากแต่ละวันละวันผ่านไปผ่านไปผ่านไป ไม่ได้อบรมจิตใจไม่ได้รักษาจิต ไม่ได้ทำอะไรให้เกิดมีขึ้น ชีวิตจึงเป็นหมัน หาคุณค่าประโยชน์อะไรไม่ได้ เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง แล้วก็ต้องตายเหมือนกัน แต่ไม่มีอะไรเหลือไว้ในความดีให้เป็นกับโลก เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวเปรียบเทียบผู้ประมาท ก็ ยังสู้ สัตว์บางจำพวกเช่น โคกระบือ ช้างมีเขา ตายแล้วยังมีเขามีราคาแพง มีเขามีงามีราคาแพง แต่คนเมื่อตายแล้วไม่มีสาระอะไรเลย แต่ถ้าว่าคนผู้ไม่ประมาท บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ขึ้นมีค่าเหนือฝ่า งาและเขาเหล่านั้น ท่านจึงกล่าวไว้บทหนึ่งว่า นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา สรีระร่างกายของบุคคล ย่อมเป็นไปธรรมชาติของธรรมชาติ ธรรมดาของธรรมชาติที่ต้องแตกสลายไป แต่ความดีนั้นไม่ได้สลายไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสงฆ์สาวกก็ดีบัณฑิตนักปราชญ์อัจฉริยะ คนดีทั้งหลายทั้งปวง คนเหล่านั้น ก็มีธาตุทั้งสี่เหมือนกับคนโดยทั่วๆไป แต่ที่เขาสามารถสร้างคุณงามความดีให้เป็นประโยชน์ ไว้กับชาวโลกได้ก็เพราะเหตุตั้งอยู่ในความไม่ประมาท การปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะถ้าหากว่ามีความประมาทแล้ว จิตก็จะเกิดความรวนเล และอ่อนแอ ไม่เอาใจใส่ คือขาดความเพียร ขาดความอดทน เป็นบ่อเกิดแห่งการเกิดขึ้นแห่งความประมาท การปฏิบัติธรรม เรื่องความเพียรเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คู่กับความอดทนและสติปัญญา ถ้าหากว่าไม่มีความอดทนเพียงพอ การปฏิบัติธรรมเมื่อพบทุกข์ ก็อดทนตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น พราหมณ์ผู้หนึ่ง ปริพาชกผู้หนึ่ง ถามพระสารีบุตรว่า อะไรในโลกนี้เป็นของยาก พระสารีบุตรตอบมาตามลำดับในที่สุด บอกว่าการบวชเป็นของยาก ถามต่ออีกว่า เมื่อบวชได้แล้วอะไรเป็นของยาก พระสารีบุตรตอบว่าการบวชอยู่ อย่างต่อเนื่อง ยินดีในความบวชอยู่ตลอด อย่างต่อเนื่องเป็นของยาก พราหมณ์ถามต่อไปว่าเมื่อยินดีในการบวชแล้ว ต่อเนื่องแล้ว นานไหมจะบรรลุมรรคผลนิพพาน ท่านก็บอกว่าไม่นาน ความยินดี ในการบวช ก็คือหมายความว่า มีศรัทธามีความพึงพอใจ มีความเอาใจใส่ในการบวช มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบ เบื้องต้นแต่ศีล บุคคลผู้บวชในพระศาสนา ไม่ต้องพูดถึงยุคก่อนพูดถึงยุคในปัจจุบันนี้ ที่บวชนามาในพระพุทธศาสนาแล้วที่จะตั้งใจปฏิบัติให้ดีๆสม่ำเสมอไปหายากมาก ท่านยังกล่าวว่าการยินดีในการบวช เป็นของยาก คือบวชแล้วมิช้ามินาน ก็อ่อนแอ ไม่มีความอดทนไม่มีความภาคเพียร ในการรักษาศีล ทั้งส่วนเป็นพุทธบัญญัติ ทั้งส่วนที่เป็นอภิสมาจาร ให้เรียบร้อยให้มั่นคงให้สม่ำเสมอ คือให้ศีล ที่รักษาอยู่นั้นเที่ยงตรง อยู่ในกายวาจาใจของตนไม่ได้ พอบวชสักพักหนึ่ง ก็อ่อนแออิดโรย ย่อท้อ คลายศรัทธาประสาทะ เพราะเหตุนี้เองพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงตรัส พระธรรม ที่เป็นอันตรายของภิกษุ ที่ว่า หนึ่งอดทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้ ขี้เกียจทำตาม สองเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง สามเพลิดเพลินในกามคุณ สี่ใจยังผูกพันรักผู้หญิง ถ้าผู้ที่มีปฏิปทา หรือมีจิตใจ หล่อแหลมกับ อกุศลธรรมสี่ประการนี้แล้ว มีโอกาสล่วงหล่นพลัดตกจากพระธรรมวินัยได้ง่าย คนในยุคสมัยหลังๆ ขาดความอดทนฝาขาดการเอาจริงเอาจัง ต่อการบวชของตนเป็นอันมาก ที่จะหาความเข้มแข็ง เสมอต้นเสมอปลายหาน้อยยากหายากเหลือเกิน มีน้อยเหลือเกิน ผู้ที่บำเพ็ญตนได้จึงนับว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง ไม่ต้องอื่นไกลไม่ต้องอะไรในสมัยปัจจุบันนี้ ในบางแห่ง วัดวาอารามอุดมสมบูรณ์แสนจะสมบูรณ์ อาหารที่โยมมาถวายก็ดี ไปบิณฑบาตมาก็ดีเยอะแยะมากมาย แต่ยังไม่พอใจฉัน ต้องไปซื้อฉันที่ตามร้านสั่งอาหารโน้นสั่งอาหารนี้ ฉันหรือสั่งมาฉัน ล้วนแล้วแต่ เป็นอันตรายของตนเองเกี่ยวการบวชทั้งสิ้น ในข้อที่ว่า เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง ในสมัยปัจจุบันนี้มีมากประเภทเหล่านี้ ถ้าดูอื่นๆมองเผินๆ ก็แลน่าเลื่อมใส แต่ลึกๆเข้าไปแล้ว มีอารมณ์ส่วนนี้เป็นอันมาก เฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อยู่ในที่เจริญเจริญ เพราะอะไรอะไรก็หาได้ รวมความว่า อกุศลธรรมเหล่านี้เกิดจากความประมาททั้งสิ้น ผู้ที่จะลองวางใจของตนให้เป็นสมาธิได้ต้องธรรมะดังกล่าวข้างต้นคือ ระวังใจไม่ให้กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ให้ลุ่มหลงไม่ให้มัวเมา ระวังใจอยู่อย่างนี้อย่าให้อารมณ์เหล่านั้นมาครอบงำจิตใจของเราสมัยใดอารมณ์อันใดอันหนึ่ง ความกำหนัดความขัดเคืองความลุ่มหลงความมัวเมามีอยู่ในจิต พึงชำระจิตของตนทันที ให้รู้ตัวว่านั่นเราอยู่กับอสรพิษ นั่นเราอยู่กับสิ่งที่สกปรก นั่นจิตของเรากำลังยินดีอยู่กับนรก ต้องพยายามถอนจิตของตน หากรรมฐาน เพื่อให้เกิดการพิจารณาอุบาย ให้สิ่งเหล่านั้นหมดไปเบาบางไป พิจารณากายคตาสติอสุภกรรมฐาน เพื่อระวังใจไม่ให้กำหนัด เจริญเมตตาธรรม ไม่ให้ขัดเคือง ใช้สติปัญญาพิจารณากายนี้เห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ไม่ให้มัวเมา ในกายเรากายผู้อื่น เมื่อไม่มัวเมาในกายเรากายผู้อื่นไม่ให้หลงงมงายในมัวเมาไม่ให้หลงงมงายในกายเรากายผู้อื่นก็จะไม่มัวเมาด้วย รักษาระวังใจไว้อย่างนี้วันก่อนจึงบอกว่า จิตถ้ายังไม่มีสมาธิให้อยู่กับพุทโธ ถ้าจิตสมาธิแล้ว นึกถึงอารมณ์ของสมาธิ ไว้มากๆ หรือถ้าหากว่าจิตยังเข้าสมาธิไม่ได้ก็อยู่กับพุทโธไว้ พึงรักษาจิตของตน ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่า ต้องให้อยู่ในสภาวะธรรมที่สะอาดที่ผ่องแผ้ว เรียกว่าที่สูง ถ้าปล่อยจิตให้ไปเปรอะเปื้อน กับสิ่งภายนอก อันไม่ใช่อารมณ์กรรมฐานก็เป็นจิตตกต่ำ ก็จะทำให้เกิดความมืดมน ความมืดมน เกิดครอบงำในจิตแม้ชั่วระยะครู่หนึ่ง ก็เป็นบาปได้เป็นอกุศลได้เป็นมัวหมองได้ เพราะท่านแสดงไว้ว่าจิตของบุคคลที่เป็นสมาธิ แม้จะเพียงช้างวีหู คือกระพือหูเพียง ครั้งเดียว จิตเป็นสมาธิเพียงครั้งเดียว ระยะสั้นๆขนาดนั้นท่านแสดงอานิสงส์ไว้มากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อตรงกันข้าม ปล่อยให้จิต กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา นั่นเหมือนกับจิตอยู่กับอบายภูมิ ทำให้จิตมัวหมอง อีกเป็นอันมาก เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติในทางจิตคือทำสมาธิ จึงต้องพยายามหาวิธียกจิตของตนชูจิตของตน ให้อยู่กับสิ่งที่ดี ให้อยู่กับสิ่งที่ผ่องแผ้วและสะอาด จิตจึงจะเป็นสมาธิได้ เมื่อเวลาภาวนาไป ถ้ามิฉะนั้นเราจะภาวนาเท่าไรก็ตาม พอเลิกภาวนาแล้วก็ดี จิตไปตกอยู่ในสภาพตกต่ำ หรือในเวลาภาวนา อกุศลแห่งความตกต่ำนั้นเข้ามาแทรกอยู่เสมอ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิยาก จึงต้องพยายามประคองจิตของตน เหมือนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ว่า พึงประคองจิตของตนเหมือนกับ คนผู้ประคองภาชนะน้ำมันที่เต็ม ยกขึ้นมาแล้ว ก็ต้องให้อยู่ในสภาพพอดี จึงจะไม่หกเลอะเทอะชั้นใด จิตนี้ก็เหมือนกัน ต้องระวังอย่าให้กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา พยายามพิจารณาธรรมะที่ตรงกันข้าม ให้อารมณ์เหล่านั้นอย่าให้มีกับจิต หรืออย่าให้ครอบงำจิต ปุถุชนอาจจะพลั้งเผลอแต่พอนึกได้ถึงครั้งคราวใด ก็พิจารณาชำระล้างเสีย เหมือนภาชนะที่เราใช้ คราวใดเห็นว่าเลอะเปรอะก็ไปล้างเสียใหม่ ทำอยู่อย่างนี้ รักษาจิตอยู่อย่างนี้ ความสะอาดก็จะสูงขึ้นดีขึ้นเพราะจิต ไม่ขาดผุพังเหมือนภาชนะหรือเสื้อผ้า ยิ่งรักษามากเท่าไรก็ยิ่งเกิดความสะอาดมากขึ้นเพียงนั้น เพราะจิตเป็นเหมือนพลอยหรือเพชร หรือทอง ขจัดสนิมออกมากเท่าใด ก็จะผ่องแผ้วมากขึ้นเพียงนั้น ความเพียรความอดทนความพยายาม ในการปฏิบัติธรรม จะเป็นเหตุให้เกิดความมุ่งหมายให้ผลแห่งความมุ่งหมายในการปฏิบัติธรรม มีจิตสงบมีศีลอันดีงามมีจิตสงบ มีปัญญารู้ตามความเป็นจริงเกิดขึ้นได้ นี่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจอบรมจิตของตน ให้เป็นสมาธิภาวนา ดังที่เคยปฏิบัติมาแล้ว จงเป็นผู้มีความฉลาด เลือกอารมณ์ ขจัดอารมณ์ที่เป็นอกุศลออกไปเสียจากจิต ตั้งจิตอยู่ใน อารมณ์ที่เป็นกุศลคือพุทโธ ทำจิตให้เบา มีสติให้ตั้งมั่น ภาวนาไป จิตก็จะสงบ พบความสงบคือสมาธิ ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจปฏิบัติดังกล่าวมาเพื่ออบรมจิตของตน ให้เกิดผลคือความสงบต่อไป